สายรุ้งวันนี้สวัสดียามเช้า 7 เดือนนิดๆแล้วนะครับ 7 เดือนกับอีก 6 วัน วันนี้คุณย่ามาหาครับ นานๆคุณย่ามาที ขอย่าล่ะ สวัสดีคุณย่ายัง ฮะ บ่ฮู้เรื่อง <laughs> ไอ้สายรุ้งว่า
บ่
อะไร อะไร บ่ยิ้มบ่หยังเว้ย วันนี้เพิ่นคักเพิ่นบ่หาวเว้ย แม่นบ่ฮะ
ไหนเพิ่นว่า
โอ้มาเว้าแล้วโอ
ไหน้เพิ่นว่า
อันไหนแล้วลูก ลุง เออน่ายิ้มหน่อยติเออยิ
ยิ้มเออ้ยิ้มยิ้ม
ม ยิ้มนิดนึงอ่ะสิไปไสน่ะสิมาหาบ่ เดี๋ยวพออัดวิดีโอก่อนคราวหนึ่ง พอลงให้ลงส่องให้เด้อ
นี่อันนี้บ่
เดี๋ยวออกบ่ลูกมันหอยบ่
นี่เพิ่นว่าคั่วมากก็อาศัยให้
มันหอยมันบ่เคยใส่
ผู้ใดใส่ให้
หญ้าติ
ย่าล่ะมันคั่วมากก็เลยใส่ให้
โอ้บ่
เออ
เอ้ยมันฮ้อน
มันจับขึ้นมาแน่มันก็เลยใส่ให้มัน <laughs> นั่นมันสิคั่วจับ
มันเล่นมันสิเล่นมันบ่นั่นดอกเอามันเล่นโลด
เออเล่น
เห็นหยังเล่นไปหมดละมัน เอาเล่นเอาน้ำนี่เอา
เอาเล่น
บีบท้องมันบีบ นั่น เล่นรองเท้าเลย เล่นรองเท้าก็อย่าเล่นหยังนี่
ย่าเล่นอีหยังเนาะ
เห็นหยังก็อย่า เบิ่งแก้มไปถือกหยังบุนี่
เล่นขี้ดินพะนะ
แก้มไป ลมใส่หยังบุครับ
อาหารกินดาวเด้อจ้ะ
ว้าย เอ้ยเอ้ย ว้ายกินรองเท้าแล้ว
ยาใส่